ครับตอนนี้เราอยู่ที่
สิ่งที่พูดไปเมื่อกี้
งานเทศกาลขนหัวลุกครับ
ส่วนหนึ่งเป็นการเฉลยครับรอบที่สองครับใครที่อยากได้
อยู่ที่ บูธกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำครับโอ้
gift voucher นะครับ
ตกน้ำแล้วพี่น้อง
รับประทานอาหารร้านนิริสมารา
โอ้ยตกแล้วพี่น้อง
ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง
ว้าว
ฉะเชิงเทรานะฮะ
บรรยากาศดีสุดๆค่ะ
หนึ่งพันบาทครับให้ไปเล้ยครับ
โอ
เดี๋ยวเราแจกสองรางวัลเลยได้ไหมหนึ่งพันบาทสองรางวัลเลยนะฮะ
ได้ไหมครับ
ขอห้าคนห้าคนขึ้นมาร่วมสนุกบนเว
เดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญด้านหน้าติดต่อทีมงานเลยค่ะห้าท่านเท่านั้นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ตกน้ำกี่ครั้งแล้วครับ
ตอนนี้ควัน
เอา
ขมุกขมวลเรามองไม่เห็นด้านล่างแล้ว
เพิ่งเริ่มเหรอ
กี่คนแล้วตอนนี้
ตอนนี้ใครเผาอะไรหรือเปล่าคะไม่ใช่นะ
อ๋อ เพิ่งเริ่ม ตกประมาณห้า
เป็นไฮไลท์
อ๋อ
ครั้งแล้ว
สร้างบรรยากาศนะฮะ
อ๋อเป็นเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ไงของเราอ่าห้าท่านนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้เหลืออีกขาดกี่คนคะ
เทศกาลสาวน้อยตกน้ำเลยครับ
ขาดสองท่านค่ะท่านไหนร่วมสนุกมาเลยเอามาแล้วหนึ่งค่ะ
เอ้ย
รบกวนใส่แมสด้วยนะ
นี่นะนี
เนี่ยมี
ฮะ
่
ใส่หน้ากากอนามัยด้วยทุกท่านที่ขึ้นมาร่วมสนุกแล้วก็ที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ
ชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ
เรียบร้อยครบถ้วนนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญ
ก็อย่าลืมแวะมานะครับสถานี
ทั้งห้าท่านด้านบนเวทีเลยค่
อ่าโรงงานนะค
มา
ะ
รับ รถไฟมักกะสันนะครับแวะมา
เลย เชิญครับและเดี๋ยวขอไมโครโฟนหนึ่งตัวเหมือนเดิมนะครับ
ครับ โอ
ค่ะ
้
ซึ่งวันนี้นะคะแต่ละโซนค่ะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ
ชิงช้าสวรรค์ครับข้างบน
มากมายให้ทุกท่านได้ไปร่วมสนุกกันนะคะ
อันนี้
โดยเฉพาะสำหรับช่วง 17 นาฬิกาค่ะ
ล่าแมวแสบครับ
จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระครูยุติธรรมานุยุทธเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์จากจังหวัดนครปฐมนะคะ
ดูล่าแมวแสบ
สามารถไปร่วมรับบุญกุศลกันได้ที่โซนสายบุญค่ะ
ทำไมมันเดจาวูจังเลย มันคุ้นๆน่ะเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน เอาปิดหน้า.